สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมหยิบสามเรือนนะครับเป็นหนึ่งใน รุ่นนะครับทั้งสามรุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรูปแบบ GMT เนี่ยที่น่าสนใจมากๆนะครับก็ใครที่มองหานาฬิกาในแบรนด์ Seiko นะแล้วก็อยากได้รูปแบบ GMT ซึ่งถ้าเกิดเรามองในท้องตลาดเนี่ยในแบรนด์ที่ทำ GMT ออกมาเยอะที่สุดเนี่ยผมก็ยกให้แบรนด์ Seiko เลยนะครับหลังๆมานี้คือเอะอะก็ออก GMT มาในรูปแบบ Limited หลากหลายมากนะครับวันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นสามเรือนที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเริ่มแรกเลยไม่ต้องเสียเวลาเรือนแรกเนี่ยเพื่อนๆเห็นเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับเป็น Batman GMT นะครับเราติดปากแบบนี้เพราะว่าในรูปแบบของตัวขอบ bezel เนี่ยมันจะแบ่งโซนน้ำเงินกับดำอย่างชัดเจน ครึ่งหลังเนี่ย จะเป็นสีน้ำเงินครึ่งบนจะเป็นสีดำซึ่งขอบเนี่ยมันจะออกแนวแบบขอบเงาเงานะขอบเงาๆแบบนี้มันจะไม่ใช่ขอบเซรามิกนะครับซึ่งก็เราเคยรีวิวแบบ full option ไปละนะครับเรือนนี้จะมาพร้อมกับสาย Jubilee นะครับซึ่งอันเนี้ยหลายคนถามมาผมก็อยากเคลียร์ในคลิปนี้เลยก็คือในรูปแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันจะมีในรูปแบบที่คล้ายๆกันก็คือ ในรูปแบบของ เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์จุดเจ็ด เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะเรายังจำได้นะครับก็ในรูปแบบสายเนี่ยจะแตกต่างกันในรูปแบบของเนื้องานนะถ้าสายถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราซื้อสายแยกเนี่ยมันจะเส้นละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย แต่พอมาเป็นในรูปแบบนี้เนี่ยถ้าเราซื้อสายของรุ่นนี้แยกเนี่ยราคาสายเนี่ยมันจะโดดนะครับประมาณแบบไป สองพัน กว่าบาท สามพัน เลยนะครับซึ่งคุณภาพสายเนี่ยมันจะดีกว่ากันเยอะมากแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะดีกว่าเดิมเนี่ยเยอะมากนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับเรือนนี้ราคาป้าย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซึ่งมันก็แตกต่างกับในรูปแบบของตัว Five Sport ปกติเนี่ยไปหลายขุมเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวเรือนตัวหน้าตามันจะมีความคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกันก็ตามนะครับแต่เรือนเนี่ยผมบอกเลยน้ำหนักมันจะพอๆกับ พวก diver สองร้อยเมตรอะอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งอารมณ์เรามาจับหรือว่าเราเอามาเทียบกันสมมุติเนาะมันก็จะมีอารมณ์แบบแตกต่างกับ Five Sport ค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนเป็นอีกหนึ่งแบบเลเวลอะนะครับ ก็หน้าตาเนี่ยจะมาในรูปแบบ GMT เนาะ GMT คือการมอง Dual Time ก็คือเราจะเห็นเข็ม GMT เนี่ยโดดเด่นมากในรุ่นนี้ถ้าเกิดเรามองดูดีๆเนาะในรุ่นที่เขาอยากจะโชว์เข็ม GMT นะที่มันมีความแตกต่างหรือว่ามีความโดดเด่นขึ้นมาแบบแยงตาแบบเนี้ยเราจะเห็นได้ในรุ่นที่แบบเป็นแนวสปอร์ตซึ่ง GMT เนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่านาฬิกาเรือนนั้นเป็นรุ่นสปอร์ตหรือเปล่านะซึ่งเดี๋ยวมีอีกสองเรือนเนี่ยมันจะมีแนวหลายๆแนวเหมือนกันนะครับซึ่ง GMT เนี่ยจะมีอยู่ในแบบหลายรูปแบบมากๆนะครับ เรือนเนี้ยจุดเด่นที่มันทำให้ขายดิบขายดีก็คือหน้าตากับสีสันเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนแบบแบทแมนนะแล้วก็หลายคนก็เอาชอบไปเทียบกับเรือนนี้นะครับมันก็จะมีความคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกัน เรือนนี้มาพร้อมกับเลนส์ขยายวันที่หรือ size crop แล้วก็การตั้งเข็ม GMT ของรุ่นนี้นะหรือว่าในหลายๆรุ่นของทางแบรนด์ Seiko เนี่ยเอาจริงๆก็คือเกือบทุกรุ่นมันจะเป็นการทำงานแยกกันระหว่างตัว crown เนาะตัวเข็ม GMT กับตัววันที่มันจะทำงานแยกกันแต่โดยปกติเนี่ยที่เราพูดกันบ่อยๆว่าเป็น True GMT เป็น GMT จริงๆอ่ะ ตัวเข็ม GMT เนี่ยมันจะทำงานพ่วงกับในส่วนของตัววันที่เลยเป็นยังไงลองดูนี่ครับ ก็ถ้าเกิดเราดึง crown ออกมาหนึ่งล็อกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการปรับตัวตัวเข็ม GMT นะครับถ้าเกิดเราหมุน crown ขึ้นหรือว่าหมุนเม็ดขึ้นมันก็จะเป็นการปัดเข็ม GMT ไปข้างหน้าใช่ไหมครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นการตั้งเวลาแบบ simple มากง่ายๆนะครับซึ่งเราก็เราต้องควงเอานะครับเราจะจะไม่สามารถหมุนย้อนเข็ม GMT ขึ้นลงได้นะครับเหมือนนาฬิกา GMT จริงๆนะครับอันนี้จะจะไม่ได้ได้แบบนั้นแต่เรือนเนี้ยมันจะมาความมันพิเศษก็คือมันง่ายๆมันคือมันทำแยกส่วนของตัวตัวช่องวันที่ถ้าเกิดเราหมุนลงมันก็จะเป็นการปัดวันที่นะครับ มันสะดวกง่ายแล้วก็มันผมรู้สึกว่าวิธีแบบเนี้ย ระบบแบบเนี้ยมันเอาใจคนแบบใส่ในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เดินทางจริงๆจังๆเนี่ยรูปแบบนี้อาจจะ หงุดหงิดนิดนึงในเรื่องของการปรับตั้งเข็มนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องการช้ากว่าเร็วกว่าเงี้ยเราก็สามารถปรับตัวเข็ม GMT ให้มันขึ้นแล้วก็ลงได้ใช่ไหมแต่แบบเนี้ยต้องควงเข็มนะครับ แต่ก็ควงเข็มมันก็แป๊บเดียวแหละเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับเรือนนี้มาพร้อมกับเครื่องกลไก ซี อาร์ สามสิบสี่ เป็นการโชว์ฝาหลังนะครับ ก็ ซี อาร์ สามสิบสี่ ก็อยู่ในตระกูล ซี อาร์ สามสิบหก นั่นแหละ ซี อาร์ สามสิบห้า นั่นแหละอยู่ในวงตระกูลเดียวกันอัตราการสำรองพลังงานก็อยู่เท่ากันความคลาดเคลื่อนต่างๆก็ อ๋อก็อยู่ในระดับเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดู นี่ นี่คืออยู่บนข้อมือนะตัวเรือนประมาณสี่สิบสองนิดๆนะ กับข้อมือประมาณ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ก็ใครที่มองหานาฬิกาแนวแบบสปอร์ตเนาะมีความแบบ oversize ไปนิดๆนะครับแล้วก็ดูแบบไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับแล้วก็ไม่ต้องการดำน้ำจัดๆแต่ต้องการนาฬิกาแนวแบบสปอร์ตแล้วก็ไว้ใจได้ดูดีอย่างเงี้ยนะครับ เรือนนี้แนะนำนะครับ SSK ศูนย์ศูนย์สาม นะครับหรือว่า Batman GMT นะครับอันนี้เป็นเรือนแรกที่ผมแนะนำแล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆได้ใส่กันนะครับนี่คือเรือนที่หนึ่งที่เป็นรูปแบบ GMT นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นในรูปแบบของเรือนที่สองนะครับเรือนนี้จะ ใช้รหัสว่า SPB สี่ศูนย์เก้า เจ นะครับมาในรูปแบบของ Alpinist นะครับหรือว่านักไต่เขานั่นเองนะครับเรือนนี้จะเดินเครื่องมาเป็นเครื่อง Caliber หก อาร์ ห้าสี่ นะครับเป็นการโชว์กลไกเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝาเปลือยซึ่งผมเคยเล่าหลายคลิปแล้วว่าถ้าเป็นในรูปแบบ Alpinist เนี่ยมันจะมีข้อดีแล้วก็เป็นจุดเดียวที่ในแบรนด์ Seiko แล้วก็รุ่นอื่นไม่มีก็คือว่าเขาจะเป็นนาฬิกาเม็ดเกลียวนะหรือว่าดำน้ำสองร้อยเมตรเนี่ยที่เป็นในรูปแบบฝาเปลือย มีรุ่นเดียวนะครับส่วนเป็นพวกเต่าเป็นพวก monster เป็นพวกซูโม่เป็นพวกอะไรที่มันเป็นดำน้ำสองร้อยอ่ะแล้วเป็นเม็ดเกลียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝาปิดทึบหมดรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษว่าง่ายๆคือมัน มันไม่ได้เอาไปลุยจริงๆเหมือนแบบลงน้ำจัดๆนะทางแบรนด์ก็เลยทำออกมาเป็นแบบฝาเปลือยให้เราเห็นชุดกลไกนะครับ ซึ่งเรือนนี้ราคาป้ายมา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ก็ถามว่าราคาแรงไหมก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเป็น Limited Edition แถมสายหนังหนึ่งเส้นนะครับเรือนนี้จุดเด่นของเขาคือเป็นการมอง Dual Time ที่ไม่ออกแนวสปอร์ต แต่ก็มีความประปอดนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูเข็ม GMT ของรุ่นนี้นะ มันจะออกแนวแบบสีแบบกลืนไปกับตัวหน้าปัดเลยนะครับ แล้วก็การทำตัวหน้าปัดออกมาเป็นแบบ sunray ออกผสมผสานสีขาวกับสีเงินเนี่ย มันก็มีความแบบเรียบหรูดูดีนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวขอบข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำอ่าสีออกแบบขุ่นๆงาช้างนิดนึงนะครับ มาพร้อมกับตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีออกแนวแบบสีน้ำเงินแบบสีน้ำเงินแบบพรีศาสอะนะครับตระกูลประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดตัวช่องวันที่ต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะไม่กันกันนะครับ หมายถึงว่ามองแยกกันได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยก็มีสามชั้นเนาะ ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวนี้เวลาเราจะตั้งเวลาตั้งเข็ม GMT ต่างๆเนี่ยเราต้องคลายเม็ดออกก่อน ระบบจะเหมือนเครื่อง ซี อาร์ สามสี่ เลย ก็คือการดึงหนึ่งล็อกนะครับหมุนไปข้างหน้าก็จะเป็นการปัดเข็ม GMT เหมือนกันนะครับ แล้วเวลาเราหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการปัดการปัดวันที่เหมือนกันนะครับเราตั้งเวลาเสร็จนะครับ กดเข้าไปพร้อมกับหมุนเม็ดไปข้างหน้านะครับ เป็นการขึ้นเกลียว ส่วนเม็ดตรงนี้ไม่มีการขึ้นเกลียวอะไรทั้งนั้น เราสามารถหมุนได้เลยนะครับ เป็นการ mark ทิศตามสไตล์ของ Alpinist นั่นเองนะครับ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมคิดว่าใครที่ชอบในตระกูล Alpinist นะครับ แล้วต้องการเก็บสะสมเนี่ย เพราะว่าเรือนนี้ top form นะครับ ก็ หมดแล้วก็จะหมดเลยเหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นในรูปแบบของ GMT และเป็น Limited ด้วยนะครับ ตัวสายเนี่ยหนึ่งในที่ผมชอบมากของ Alpinist รุ่นนี้ก็คือตัวสายนะ ตัวสายของเขาเนี่ยจะทำมาในรูปแบบสายที่ออกแนวแบบขุ่นๆหน่อย มีลักษณะเนื้อเนื้อผิวสัมผัสเนี่ยออกแนวแบบไม่ลื่นมาก ออกแนวแบบ คือยังไงอ่ะ มันไม่ได้เงา มันไม่ได้เน้นความเงา คือเวลาเรามีรอยนิ้วมือต่างๆ หรือว่าเราจะเอาไปลุยงานจัดๆ ใส่แบบลุยเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ทิ้งคราบสิ่งสกปรกหรือว่าคราบรอยนิ้วมือเลย นะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยถ้าเกิดเรามองตรงๆเนี่ย มันก็จะเป็นการขัดออกแนวแบบด้านๆ เห็นลวดลายเส้นสายของตัวการปัดเนื้องานนะ แต่พอมองด้านข้างเนี่ย ความเงาก็จะมีมาแซมบ้างนะครับ บางส่วนนะครับ ฝาหลังของเขาก็จะเป็นแบบแบบเงาๆนะครับ ส่วนบานพับก็จะเป็นบานพับแบบชั้นเดียวนะครับ ให้มาค่อนข้างหนามากนะครับ อันนี้คือ Alpinist นะครับ เรือนนี้ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เป็นเรือนที่สองที่ผมแนะนำในรูปแบบ GMT นะครับ สวยมาก เป็นการมองแบบมองเวลาที่ชัด มีวันที่ชุดเข็มชั่วโมง เข็มนาทีเนี่ย หรือว่าตามหลักชั่วโมงเนี่ยถูกอัปเกรดมานะครับ ก็ใครต้องการดูแบบ full option เนี่ย ผมทำคลิปไว้แยกไว้ละนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ อันนี้คือเรือนที่สองนะครับ SPB สี่ศูนย์เก้า นะครับ ก็มาขึ้นคอกันเรือนนี้เคสไซส์ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือของผมเนาะ นี่ คือออกแนวเดรสผสมผสานสปอร์ตนะครับ คือจุดเด่นเลย มันจะเป็นแนวนี้เลย ไม่ใหญ่ แล้วก็ดูไม่เล็ก ถามว่าออกสปอร์ตไหมก็ออก ถามว่าออกเดรสไหมก็ออกนะครับ ทำให้เรือนนี้มันค่อนข้างที่จะหยิบจับใส่เนี่ย หรือว่าเราเอามาใช้งานต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะได้หลากหลาย หรือว่าคล้ายๆว่าแบบเออใครไม่ต้องการเรือนไหนแบบไม่อยากมีหลายเรือนอย่างเงี้ย ก็สามารถซื้อเรือนนี้ได้เรือนเดียวก็คือจบเลยนะครับลุยก็ได้ออกงานก็ได้ใส่ทุกวันก็ได้นะครับ แถมเรือนนี้เฉพาะรุ่นนี้นะครับ เอส พี บี สี่ศูนย์เก้า ก็จะมีสายหนังแถมมาด้วยนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับสำหรับเรือนนี้ ก็ใครที่ต้องการสะสมด้วยนะครับ แนะนำเรือนนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือเรือนที่สองนะครับ ต่อมานะครับเรือนที่สามนะครับ เรือนเนี้ยเป็นหนึ่งเรือนที่แบบว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างคือหลายคนอยากได้มาก แต่พอจับราคาแบบวางทุกคน นี่ผมยอมรับเลย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ความคิดของผมก็คือเออเรือนนี้มันก็จริงๆเลย ราคาป้ายมาแรงมากๆ ย้ำเลยว่าแรงมากๆนะครับ ขนาดผมเป็นคนขายผมยังสะดุ้งเลย เรือนนี้รหัส เอส พี บี สี่หนึ่งหนึ่ง นะ ราคาป้ายมา หกหมื่นเจ็ดพัน พระเจ้า แรงแรงแบบโอ้โหแบบโอ้แรงไปไหนนะครับ เรือนนี้มาเดินเครื่องมาเหมือนกับเรือนเมื่อกี้เลยคือ หก อาร์ ห้าสี่ จะมาในรูปแบบของฝาทึบนะครับ แต่เป็นฝาเกลียวแหละนะครับ เรือนเนี้ยคือผมชอบมาก แล้วผมเก็บเองหนึ่งเรือนนะ แต่เรือนเนี้ยผมแอบเสียดายคือเขาทำราคามาโคตรแรงนะครับ เรือนนี้ หกหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ พูดอีกทีหนึ่งเลยนะครับ เรือนเนี้ยหน้าตามันอ่ะ คือมันไม่เหมือนแบรนด์ Seiko อ่ะ มันเป็นเหมือนแบบแบรนด์ที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ผมเปรียบเปรียบเลยนะ มันเป็นเรือนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็รูปแบบหน้าตาเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่สไตล์ Seiko อ่ะ มันออกแนวแบบสไตล์แบรนด์สวิตเก่าแก่อะไรประมาณนั้นถ้าผมมองนะ แล้วก็ตัวหน้าตาหน้าปัดเนี่ยคือมันหล่อมาก มันเป็นการคุมโทนที่ออกแนวสปอร์ตคุมโทนที่ผมว่าทางแบรนด์ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางชุดเข็ม การออกแบบชุดเข็มออกแนวแบบแบบตัดตัดคมๆหน่อยนะ ผสมผสานตัวกระจกที่เป็นออกแนวคล้ายๆสโนว์ลอยเก่าๆ แล้วก็มาในรูปแบบของทรงเคอร์ชั่น ทรงแบบถังเบียร์ออกแนวเต่านิดๆนะครับ ตัว crown มีการ protect อย่างดี มาพร้อมกับตัวสายที่แบบโอ้โหอลังการอย่างกับ King Seiko นะครับ ซึ่งดีมากอะผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันลงเอยมาดีมากๆ แต่เอาจริงเนาะมันน่าจะเปลี่ยนเป็น Seiko เนี่ยเปลี่ยนเป็น King Seiko ไปเลย ผมว่าเรือนเนี้ยน่าจะหลุดมานะครับ ในเฉพาะแบบแบรนด์ Seiko นานๆจะเจอทีในรูปแบบที่แบบเออของดีอะนะครับ ราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ นี่บอกได้เลยว่าค่อนข้างสูงเลย เรือนนี้รหัส เอส พี บี สี่หนึ่งหนึ่ง เจ นะครับ ตัวเรือน case size อยู่ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า เป็นในรูปแบบ GMT เช่นเดียวกับเรือนเมื่อกี้นะครับ ก็ดึงหนึ่งล็อกนะครับ เป็นการหมุนไปข้างหน้าก็เป็นการหมุน GMT นะครับ แต่เข็มที่มือเขาเนี่ยมัน size mini มากเลยนะ เวลาเราหมุนปรับ GMT เนี่ยก็มีแนวแบบแนวเก่าๆ แนววินเทจเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเคยรีวิวแยกไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองไปชมแบบแบบ full option ได้นะครับ แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งหมุนลงก็เป็นการปรับวันที่นะครับ จบ ดึงอีกหนึ่งรอบก็เป็นการปรับชุดเข็มนะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือน Alpinist เลยนะครับ เพราะว่าชุดกลไกเดียวกันนะครับเรือนเนี้ยทำออกมาได้การขัดเนื้องานทำออกมาได้แบบดีตามราคาพูดอย่างนี้เลย อาจจะพูดแบบดีเกินราคาก็อาจจะไม่ได้เนาะเพราะว่าราคามาก็ค่อนข้างแรงเนาะเรือนเนี้ยมาแบบตามราคานะครับ การขัดเนื้องาน การความมีมุมเล็กๆน้อยๆการขัดแต่งที่เราเห็นความใส่ใจในรูปแบบของแบรนด์ Seiko ที่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น King Seiko มากกว่านะครับ คือมันอยู่ในเรือนนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยออกแนวแบบสายจูผสมผสานแนวแบบสายตระกูลแบบ พี ไอ เอ็กซ์ ที่อยู่ในเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ผมใส่ให้ดูนะครับ คือสายเนี่ยมันมีความเบาแล้วก็มีน้ำหนักในตัว แล้วผมรู้สึกได้เลยถึงถึงเนื้องานที่มันมีการแบบมันมันเวอร์นะครับ มันออกมาได้เวอร์มากนะครับ แล้วมันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันใส่สบายมาก มันเหมือนแบบนาฬิกาแบบหลงยุคแบบออกมาอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ออกแนวแบบโอ้โหแบบงานแบบพรีเมียม ผมว่าเนี่ยถ้าใครที่แบบสนใจเรือนนี้นะ แล้วซื้อในช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเรือนนี้เป็นอีกหนึ่งเรือนที่แบบโอ้โหโคตรน่าใส่นะครับ น่าใส่จริงๆ แล้วก็น่าเก็บมากด้วยนะครับ เรือนนี้เป็น Limited Edition เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากเล่าอะไรเยอะนะครับ เรือนนี้ผมชอบมากนะครับ แต่ไม่ไม่ชอบอย่างเดียวคือไม่ชอบตรงในส่วนของตัวราคานะครับ ราคาทำออกมาได้สะดุ้งเลยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ ถ้าได้ในราคาดีๆ อย่างเงี้ย ส่วนลดดีๆ อย่างเงี้ย ผมว่าเรือนเนี้ยน่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ ก็ใครที่สนใจเรือนนี้เนาะ หรือว่าเรือนอื่นๆ อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆลองสอบถามทางร้านดูนะ เผื่อเรือนนี้กำลังทำส่วนลด แต่ว่าอ๋อต้องบอกนิดนึงเรือนนี้มันเป็น limited นะครับ การทำส่วนลดต่างๆ มันก็อาจจะได้ไม่เยอะ แล้วก็เรือนนี้มันอาจจะมีของไม่ได้มากมายนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีทุกร้านนะครับ ก็ยังไงลองสอบถามกันดูนะครับ ชอบมากเลย บนตัวเรือน สามสิบแปด อ่ะ สามสิบแปดจุดห้า นะ แล้วก็ขนาดแบบข้อมือประมาณ หก นิ้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันมันเข้ากัน มันดูดีเลยทีเดียว เรือนเนี้ยใส่เนี่ยมันอาจจะดูไม่โดดเด่นนะในทีแรก แต่พอเรามองเห็นแวบเดียว หรือว่าใครมองข้อมือเราแบบแวบเดียวเนี่ย เพื่อนๆจะรู้ได้เลยว่าเรือนเนี้ย เฮ้ย ไม่ถูกนะ สภาพคือแบบ เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะ เพื่อนลองสังเกตดูชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีดู แล้วก็หลักชั่วโมง มันมีความเป็นพรีศาสตร์ผสมผสาน แบบนาฬิกาแบบแนวแบบพรีเมียมแบบตัดงานคมๆอ่ะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งน่าใส่ คือมันคล้ายๆมันซ่อนรูปอะปกติเนี่ยโดยแบบถ้าเกิดเราเห็นนาฬิกาหลายๆเรือนที่แบบของจริงหรือว่าโดดเด่นจริงๆเนี่ยหน้าตามันจะชูมาเลย แต่พอมันเป็นเรือนเนี้ยบวกกับโทนสีที่เป็นหน้าปัดออกแนวแบบออกแนวแบบแอนทราไซต์ออกแนวแบบสีเทา สีอมดำอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้เรือนนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ ตัวขอบ bezel ก็ยังทำออกมาเป็นสีแบบสีเดียวกับตัวเรือนเนี่ยเหมือน Alpinist เมื่อกี้มันเลยทำให้เรือนนี้อาจจะดูแบบไม่ฉูดฉาดนะครับ ออกแนวแบบคุมโทนหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สาม เรือนนะครับ ที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูวันนี้นะ ใครที่ชอบ GMT ผมว่า สาม เรือนเนี้ยน่าสนใจทุกเรือนนะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสนใจ สาม เรือนนี้ในราคาพิเศษลองสอบถามมาดูนะครับ ก็อาจจะมีราคาพิเศษอยู่นะครับ เพียงเพียงโค้ดท้ายคลิปหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ